จังหวัดแพร่ตั้งอยู่พื้นที่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่หลายกลุ่ม หนึ่งในนั้นคือ ชนเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งเดิมอาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านค้างใจ หมู่ที่ 7 ตำบลแม่เกิง อำเภอวังชิ้น จนถึงปัจจุบัน เป็นหมู่บ้านชุมชนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ตั้งอยู่ในที่ราบเชิงเขา อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้และภูเขา มีลำห้วยธรรมชาติที่สวยงาม ไหลผ่านตลอดปี ชาวบ้านอยู่กันอย่างเรียบง่าย มีวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี ที่ยังคงความดั้งเดิม มีเสน่ห์ในแบบของบ้านค้างใจเอง มีการสวมใส่เครื่องแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ในการคิดค้นหาเครื่องนุ่งห่ม ทอผ้าไว้ใส่เอง ใช้สีจากธรรมชาติ ถักทอด้วยวิธีการที่ประณีต มีรูปแบบลวดลายที่มีเอกลักษณ์ แฝงด้วยความหมายและความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง จากวิถีชีวิต สะท้อนอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ที่คงอยู่ของชาวบ้านที่สืบเชื้อสายชนเผ่ากะเหรี่ยงในพื้นที่แห่งนี้ ส่งผลให้มีการเปิดศูนย์เรียนรู้และจำหน่ายผ้าทอกะเหรี่ยงครบวงจร บ้านค้างใจ หมู่ที่ 7 เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตชนเผ่ากะเหรี่ยงแบบดั้งเดิม ที่อาศัยกลไกด้านวิถีชีวิต วัฒนธรรม อัตลักษณ์ ภูมิปัญญา และลักษณะภูมิสังคม เป็นฐานในการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในชุมชนบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน เช่น ภูมิปัญญาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น คือการทอผ้ากะเหรี่ยง โดยวิธีแบบใช้กี่เอว เป็นแหล่งวัตถุดิบที่ใช้สำหรับการทอผ้าและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าทอ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนแห่งนี้ รูปแบบของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ได้แก่ เสื้อกะเหรี่ยงชายสำหรับผู้ชาย เสื้อกะเหรี่ยงหญิงสำหรับหญิงสาวที่ยังไม่ได้แต่งงาน ที่เรียกว่าชุดสุมร่อง เสื้อกะเหรี่ยงสำหรับหญิงสาวที่แต่งงานแล้ว จะใส่เสื้อผ้าทอที่มีการปักด้วยเม็ดเดือย ให้มีลวดลายสวยงาม โดยนิยมสวมใส่คู่กับผ้าถุงที่เย็บด้วยรูปแบบของชนเผ่าที่เรียกว่า ผ้าซิ่นกะเหรี่ยง และปัจจุบันมีลวดลายทออื่นๆ ได้แก่ ลายตาไก่ มีความหมายว่า เจอแสงสว่าง เจอสิ่งที่ดี ลายทอพระราชทาน สิริวัณวรี ซึ่งใช้เวลาทอประมาณ 1 วัน จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงสู่ผลิตภัณฑ์โอท็อป เป็นงานหัตถกรรมฝีมือทำด้วยมือทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นตอนการทอด้วยกี่เอว การปัก เป็นการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ วัฒนธรรมการแต่งกายของชนเผ่ากะเหรี่ยง การใช้ลูกเดือย ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่น นำมาปักเม็ดเดือยด้วยลวดลายต่างๆ เป็นการเพิ่มมูลค่าและสะท้อนความเชื่อวิถีชีวิตของชนเผ่ากะเหรี่ยง จากรุ่นสู่รุ่น ใช้สวมใส่ในชีวิตประจำวันและพิธีการสำคัญของชนเผ่าหมู่บ้าน ศูนย์การเรียนรู้และจำหน่ายผ้าทอกะเหรี่ยงครบวงจร บ้านค้างใจ อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่แห่งนี้ จึงถือเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตชนเผ่ากะเหรี่ยงดั้งเดิม การทอผ้ากะเหรี่ยงแบบกี่เอว ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ นอกจากนี้ยังมีการปลูกฝ้ายและมะเดื่อย เพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบในการทอผ้า มีการจำหน่ายสินค้าชาวบ้าน และมีการถ่ายทอดความรู้ทักษะในการทอผ้า การปักผ้าด้วยเม็ดเดือย วิธีการปลูกจากคนรุ่นเก่าสู่เด็กในโรงเรียน เยาวชนรุ่นใหม่ ซึ่งจะช่วยรักษาศิลปะวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงดั้งเดิม ตั้งแต่การเป็นอยู่ ภาษาพูด ตลอดจนเครื่องการแต่งกาย ไว้ให้คงอยู่ต่อไป